พันธสัญญาเดิมฉบับฟื้นฟู หนังสือ2โครนิกาบทที่17 อาราบิก4การครอบครองของยะโฮชาฟาตบทที่17ข้อ1ถึงบทที่21ข้อ1ก ยะโฮชาฟาตบุตรชายของท่านขึ้นครอบครองแทนท่านและเสริมกำลังตัวเองให้เข้มแข็งขึ้นเพื่อสู้รบกับอิสราเอล ท่านวางกำลังพลไว้ในเมืองที่มีป้อมทั้งหมดของยูดาห์และตั้งทหารรักษาการในดินแดนยูดาห์และในเมืองต่างๆของเอฟรายิมที่อาซาบิดาของท่านได้ยึดไว้ พระยะโฮวาสถิตอยู่กับยะโฮชาฟาตเพราะท่านได้ดำเนินในวิถีทางช่วงต้นๆของดาวิดบิดาของท่าน ท่านไม่ได้แสวงหาพระบาละแต่แสวงหาพระเจ้าแห่งบิดาของท่านและดำเนินตามพระบัญญัติของพระองค์และไม่ได้กระทำตามสิ่งที่อิสราเอลได้กระทำเพราะฉะนั้นพระยะโฮวาทรงสถาปนาอาณาจักรไว้ในมือของท่าน และทุกคนในยูดาห์ก็นำเครื่องบรรณาการมาให้แก่ยะโฮชาฟาต ท่านจึงมีทรัพย์มั่งคั่งและเกียรติยศเป็นอันมากและใจของท่านก็ถูกยกชูขึ้นในพระมาลคาของพระยะโฮวาท่านจึงรื้อแท่นสูงและบรรดาเสาแม่อาเซราเสียจากยูดาห์ ในปีที่3ที่ท่านครอบครองท่านใช้พวกข้าราชการของท่านคือเบนฮายินโอบัดยาซาคารยานาธานเอลและมีคายาไปสั่งสอนในเมืองต่างๆของยูดาห์ และมีคนเลวีไปกับพวกเขาด้วยคือซามายานาธานยาซาปัดยา อาซาเฮลซามิราโมตยะโฮนาธานอโดนียาโตบิยาและโตบอโบนียาคนเลวี ทั้งยังมีปุโรหิตที่ไปพร้อมกับพวกเขาด้วยคืออาลีซามาและยะโฮราม และเขาทั้งหลายสั่งสอนในยูดาห์โดยมีหนังสือกฎบัญญัติของพระยะโฮวาพวกเขาเดินทางไปทั่วเมืองทั้งหมดของยูดาห์และสั่งสอนท่ามกลางพลไพร่ ความหวาดกลัวพระยะโฮวาเกิดขึ้นกับบรรดาอาณาจักรแห่งดินแดนทั้งหมดที่อยู่รอบๆยูดาห์และพวกเขาไม่ได้ทำสงครามกับยะโฮชาฟาต ชนชาติฟลิสตินบางคนนำของกำนัลมาถวายยะโฮชาฟาตและนำเงินมาเป็นเครื่องบรรณาการ และพวกอาระเบียนำแกะตัวผู้ 7,700 ตัวและแพะตัวผู้ 7,700 ตัวมาถวายท่านด้วย และยะโฮชาฟาตเจริญยิ่งใหญ่ขึ้นเป็นลำดับ ท่านสร้างเมืองที่มีป้อมและเมืองคลังหลวงต่างๆไว้ในยูดาห์ และท่านได้กระทำการงานมากมายในเมืองต่างๆของยูดาห์ ท่านมีทหารเป็นนักรบผู้กล้าหาญในกรุงเยรูซาเล็ม ต่อไปนี้เป็นการรวมพลตามวงปานบรรพบุรุษของเขาคือของเผ่ายูดาห์ผู้บังคับกองพันได้แก่ผู้บัญชาการอัตนาพร้อมกับนักรบผู้กล้าหาญ 300,000 คน ต่อจากเขาคือผู้บัญชาการยะโฮฮานันพร้อมกับทหาร 280,000 คน และต่อจากเขาคือ อามาซายาบุตรซีครีเขาถวายตัวด้วยความเต็มใจแด่พระยะโฮวาพร้อมด้วยนักรบผู้กล้าหาญ 200,000 คน ส่วนของเผ่าเบนจามินคือเอลยาดาเป็นนักรบผู้กล้าหาญพร้อมกับทหาร 200,000 คนที่มีธนูและโล่ และต่อจากเขาคือยะโฮซาบัตพร้อมกับทหารติดอาวุธ 180,000 คน คนเหล่านี้เป็นผู้รับใช้ของกษัตริย์ นอกเหนือจากผู้ที่กษัตริย์จัดวางไว้ในเมืองที่มีป้อมต่างๆทั่วยูดาห์